มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะการมอบถังน้ำช่วยภัยแล้งที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะ
บริษัทภาคเอกชนนะคะได้มอบถังบรรจุน้ำสิ่งของอุปโภคบริโภคและเก้าอี้สุขาสำหรับผู้สูงอายุค่ะช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่ สิบหก อำเภอของจังหวัดชัยภูมิค่ะ ที่บริเวณศูนย์เยาวชนเทศบาลเมืองชัยภูมิค่ะนายโสพลสุวรรณรัตน์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้รับมอบถังน้ำขนาดบรรจุ หนึ่งพัน ลิตรค่ะจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ถังกล่องบรรจุอาหารแห้ง สามร้อย กล่องค่ะและเก้าอี้สุขาสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุจำนวน สามร้อย ตัวจากเจ้าของบริษัทเกลียงถาวรคอนเทนเนอร์ค่ะซึ่งนำคณะเดินทางนะคะมามอบด้วยตนเองเป็นความตั้งใจของภาคเอกชนค่ะโดยการประสานงานของผู้ใหญ่ใจดีได้ส่งต่อความสุขไปยังชาวบ้านที่พื้นที่ สิบหก อำเภอของจังหวัดชัยภูมิโดยเฉพาะประชาชนค่ะในพื้นที่ที่เสี่ยงประสบภัยขาดแคลนน้ำน้ำดื่มน้ำใช้ค่ะก็ให้มีภาชนะน้ำเนี่ยเก็บสำรองไว้ใช้รวมถึงผู้ขาดแคลนนะคะผู้พิการผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
นายสมานคุณากรไพบูลย์สิริ กรรมการผู้จัดการบริษัทเกรียงถาวรคอนเทนเนอร์จำกัด กล่าวว่านอกจากถังบรรจุน้ำ หนึ่งพัน ลิตรแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำตามความตั้งใจเพื่อช่วยเหลือพี่น้องนะคะ ช่วยเหลือชาวบ้าน โดยเฉพาะผู้พิการผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นั่นก็คือเก้าอี้สุขาเคลื่อนที่ค่ะน้องสุ
ค่ะ
ซึ่งได้แรงบันดาลใจนะคะ จากการไปเที่ยวต่างต่างประเทศ แล้วก็ไปเจอค่ะปัญหาห้องน้ำนั่งยองอ่าส้วมซึมบ้านเราเนี่ยแหละนะคะ เป็นปัญหากับคนที่มีอายุเยอะนะคะ อายุสูงสูงอายุนะคะ เขาข้อไม่ค่อยดีว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
จึงได้ออกแบบนะคะ เก้าอี้สุขานั่งราบค่ะ ให้สามารถพับเก็บไปไหนต่อไหนได้ อันนี้ติดตัวได้ด้วยนะน้องสุ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ สามารถเก็บไว้ใช้ในบ้าน พกติดรถไปด้วยนะคะ ในการเดินทาง เจอห้องน้ำที่ไหนที่เป็นที่นั่งราบนะคะ เป็นส้วมซึมก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ทำธุระส่วนตัวได้เลย ซึ่งชุดนี้ไม่ได้มาทำวางขายนะคะ ทำแจกอย่างเดียวเลยนะน้องสุเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อจำหน่ายนะคะ ก็เพื่อแก้ปัญหาให้กับท่านที่เจอปัญหาเหมือนกับตัวเองเนี่ยแหละนะคะ เนี่ยเอาไปวางครอบได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นขาตั้งนั่งเหมือนชักโครกค่ะน้องสุ
ค่ะ ใช่